ค่ะพี่น้องค่ะ สวนข้างๆที่ Orthwanwaan มายางค่ะพี่น้อง สวยงามมากค่ะ งดงามดอกไม้หลากสี ดอกเอ่อ Osternglöckchen สีขาวแม่พี่น้อง Orthwanwaan บ่เคยเห็น เอ่อ ที่เห็นครั้งแรกก็อยู่อ่า อ่าตำบลบาดมิงกอนแซมค่ะ ค่ะ แล้วก็มาเห็นอยู่ตรงนี้อีกค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอีหยังที่งดงามค่ะพี่น้อง เป็นอะไรที่งดงามสวยหรูดูดีมากค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอะไรที่สวยหรูดูดีมากเลยค่ะ ธรรมชาติสร้างมาพี่น้องเอ้ย งดงามงดงาม ดอกไม้ค่ะพี่น้อง ดอกไม้ มีเสียงนกเสียงกา ค่ะพี่น้องค่ะ ดอกไม้หลากสีอีกต่างหากนะคะพี่น้อง ดอกไม้สีม่วงๆแหมบ่ฮู้ว่าเป็นดอกอิหยังนะคะ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ งดงามตามท้องเรื่องเลยค่ะ งดงามมาก ต้องบอกว่างดงามตามท้องเรื่องค่ะพี่น้อง สัตว์โลกน่ารักค่ะ สัตว์โลกน่ารัก ว้าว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 อือฮะ สัตว์โลกน่ารักมากอยู่แถวนี้ด้วยปาดอีพ่ออีแม่นะคะ อยู่น้ำมูนี่ก็มีสัตว์โลกน่ารักให้คอยถ่ายรูป โอ้พี่น้องเอ้ยงดงามค่ะพี่งดงามงดงามนะคะ ตัวผึ้งนะคะ พี่น้องค่ะตัวผึ้งซึ่งเอ่อบ่บ่แม่นผึ้งเด้พี่น้องเท่าเท่าที่สังเกตเนี่ยเป็นตัวมิ่ม บ้านเฮาว่ามิ่มเนาะมิ่ม ซึ่งหาบ่ค่อยเห็นแล้วค่ะ เป็นผึ้งตัวน้อยๆนะคะ พี่น้องค่ะ เป็นผึ้งตัวน้อยๆ ไปใส่ละอ่าฮะค่ะพี่น้อง เราก็ไปทัวร์เพราะว่าตรงนี้ดอกไม้หลายค่ะ พี่น้องค่ะ มีดอกทิวลิป สีขาว สีเหลือง สีแดง สีชมพู ทิวลิปค่ะพี่น้อง ดอกโอสันโกรคันสีขาวค่ะ งดงามค่ะ หลายๆสีค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลยค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะ ไปต่อกัน เบื่อดอกไม้หรือยังพี่น้อง เบื่อหรือยังดอกไม้ เบื่อหรือยังคะ ถ้าบ่ทันเบื่อสิพาออกไปเบิ่งดอกไม้สีชมพูนะคะ ดอกไม้สีชมพูนะคะ ปุ๊บ เอาวะ ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษค่ะ ตามนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ตามนี้ตามนี้ งดงามตามท้องเรื่องได้ประมาณหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ งดงามได้ตามท้องเรื่องนะคะ นี่เลย เหนียว ชิว งามบ่พี่น้อง งามบ่ สีธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สีธรรมชาติเด้ สวยงามมากๆค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ บ่แม่นกระดาษเด้อ นั่น ต้นเราอยู่ข้างล่างนั่น นั่นค่ะ ต้นเรา อือฮึ แม่นค่ะพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ เนาะค่ะเนาะ เอาดอกไม้สวยๆมาฝากกันมื้อนี้ แล้วก็สิหนีได้บาดนี้ สิหนีสิเมือเฮือนละเด้ อือฮึ ย่างไปเบิ่งตอนนี้อีกจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
น้องพี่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 น้อง
อัน ดอก อัน ทิวลิปสีเหลืองค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลย
ลมก็แห้งแห้ง
ทัดทา
ลมก็แห้งขนาดพี่น้องลมแห้ง
งดงามค่ะพี่น้องงดงาม
ค่ะลมแห้งขนาดลมแห้งกระดอกกระเดียค่ะ
เพิ่นเฮ็ดเป็นสวนค่ะพี่น้องค่ะเป็นสวนหย่อมน้อยๆหนึ่งค่ะ
ลม
สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงาม ขอบคุณมากมายค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ
ลมแห้งกระดอก
ที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาจนฮอดคลิปนี้ เป็นหมู่กันมาจนฮอดมื้อนี้
ดอกไม้ก็เริ่มสิหมดแล้วพี่น้องดอกไม้ก็
อยู่นำกันมาปีกว่าแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขออยู่เป็นหมู่กันต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ กำลังสิเมือบ้านแล้วค่ะพี่น้องทางกลับบ้านที่สิย่างไปหารถแล้วค่ะ เห็นอันแปลงดอกไม้สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามนะคะ แนว <laughs> สวยงามตามท้องเรื่องค่ะพี่น้องค่ะ ก็อยากเอามาแบ่งปันพี่เพื่อน ธรรมดาค่ะพี่น้อง ค่ะ มีแมงอยู่ในนี่น้ำนี่จักโตนี่สอง ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอดสวยรู้ดูดีค่ะพี่น้อง